เราจะพาไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุครับผมถือว่าเป็นอุทาหรณ์มากๆใครที่ขับรถขับราอยู่ในพื้นที่ที่แบบถนนอาจจะแคบหน่อย
อืมๆ
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปภาพนี้ครับเป็นภาพนาทีชีวิตจริงๆเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ครับรถเครนคันหนึ่งครับผมนี่คุณดูฮะ
ครับ
รถมันถนนมันแคบมากคุณจามองคุณผู้ชมครับ
อืม
แล้วดูสิฮะ ดูฮะจังหวะนี้ครับ
อ
คือพืยายามที่จะหักหลบรถเก๋งคันที่ขับสวนมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ม อ๋อ
แล้วก็ไป ลงเหมือนลงไหลข้างทางเนี่ยนะไหลทางที่อยู่ข้างทางเนี่ย
คือต่างฝ่ายก็ต่างหลบแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าอื้อฮือมันหลบไม่
ใช่ต่างฝ่ายต่างพยายามหลบกันอะ
มันไม่พ้นอะ
ไม่ได้ใช่นี่ดูฮะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นโอ้โหนี่ฮะอยู่แถวแถวถนนหลัง
อืม
วัดศรีรอยต่อระหว่างอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรากับชลบุรีเราจะเห็นได้ว่าถนนนั้นน่ะแคบจริงๆแคบมากๆคือระหว่างที่รถเครนคันนี้เนี่ยขับมาก็มีรถเก๋งคันสีขาวเมื่อสักครู่นะฮะที่เราเห็นไปตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ย
โอ้ อุ๊ย
ขับสวนมาเนี่ยนะครับผมทำให้คนขับรถชื่อว่าพี่ทองสุขเนี่ยนะครับเป็นคนขับรถเครนเนี่ยพยายามที่จะหักหลบไปแบบนี้อย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยหักหลบเข้าข้างทางจนล้อฝั่งซ้ายเนี่ยตกลงไปข้างถนนครับผม
อ๋อมันไม่มีไหล่ทางด้วย
ใช่หลังจากนั้นนี่นะฮะ เวลาอีกแค่ไม่กี่อึดใจครับพี่ทองสุขเนี่ยตัดสินใจครับกระโดดออกจากตัวรถเพราะว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วพอพี่แกกระโดดออกมาได้ไม่กี่วินาทีครับรถก็พลิกตกลงไปข้างทางหงายท้องลงไปในคลองแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหน่ากลัวมากคือเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจสภ.บางปะกงเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ความเสียหายแล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่าจุดนี้เนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มาแล้วถึง3ครั้งด้วยกัน
อื
ตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดูแลถนนตรงนี้หน่อยว่าคือจะสามารถทำอะไรได้ไหมเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้อุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อีกเนี่ยนะครับผมโอ้โหน่ากลัวมากๆนะฮะผม
ม อืมเนาะ คือรถเก๋งเมื่อสักครู่เราก็เห็นก็พยายามเบี่ยงให้อะเออแต่ถนนมันเล็กจริงๆนะครับอาจจะต้องติดป้ายเตือนกันไหม
ครับ ฮะ ต้องมีป้ายเตือนนิดนึงนะฮะแล้วก็คือยังไงก็คนที่ไม่ชินทางในบริเวณนั้นก็อาจจะต้องมีป้ายเตือนกันนิดนึงว่าถนนมัน่แคบเราเป็นทางโค้งไม่มีไหลทางอะไรแบบนี้นะครับผม
เออ ครับผม อืม ใชๆ ครับ